สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้น้องทูนก็อยู่ที่ริมคลองนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ริมคลองเนาะ ว่าป่ຽນໄປສ່ຳໃດເນາະພີ່น้อง ก่อนอื่นเดี๋ยวน้องทูนพาพี่น้องมาเบิ่งปลาหมึกเนาะ มาชิมปลาหมึกกัน ลุงคะ ขายยังไงคะ
เอา อันนี้ไม้ 25 นี่สามตัว 100 ตัวละ 40
อ๋อ ปลาหมึกนะพี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่อะ เท่าไหร่คะ
ตัว 80
อ๋อ ตามราคาเลยเนาะ ใหญ่ก็จะแพงขึ้น
400
โอ้ ใหญ่สุด 400 เลยนะ
ตัวข้างนอกสิครับ
ได้ นี่นะพี่น้อง เป็นปลาหมึกแห้งเนาะ โอ้
มันหนา
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ เนื้อมันหนา
ใช่
ตัวยาวประมาณ
โอ้โห
ยาวประมาณ ไม้ละ 20
อันนี้ไม้ 20 นะ อันนี้ก็ปลาหมึกใช่ไหมคะลุง
ปลาหวาน
อ๋อ นี่ปลาหวานเนาะ ปลาหมึกนะน้อง ไม่เคยกิน โอ้
ลุงขายมา 40 กว่าปีแล้ว
ค่ะลุง เอาตัว 40 หมด
เอากรอบเอาเหนียว เอานุ่ม
เอานุ่ม จะดูเอาตัวราคาถูกๆ นะ เพราะเรา
ถ้า
ประหยัดงบพี่น้อง
ฟันไม่ดีอะ
อ๋อ ประมาณนี้ นี่นะพี่น้อง
พอไหม
พอ
ยาวได้อีก
ยาวได้อีกแล้วลุง เอายาวอีก ได้ลองดูค่ะ ยาวอีกก็ได้ คิดว่าสุดความยาวอะค่ะลุง
ถ้าทำอย่างนี้ ถ้าเอากรอบ ถ้าแบบบางๆ แล้วไม่ย่างทีมันกรอบ
ค่ะ เอาเลยค่ะ ไม่เป็นไร
เอากรอบไหมล่ะ
ได้ค่ะ เอาถ้ากรอบ กรอบก็จะบางๆ นะลุง อ๋อ นี่ประมาณนี้ ว้าว แล้วก็ย่างอีกรอบ
ถ้าคนแก่ฟันไม่มีอะ แล้วก็ปลาหมึกไม่ได้บอก
จ้ะ อ๋อ ย่างอีกรอบ
ขายมาตั้งแต่เรียนวัดภาษี ป.2
จ้ะ
พ่อแม่ขายปลาหมึก
ค่ะ
กินไหม ใส่ถ้วยใส่ถุง
หนูจะกินเลยลุง
ใส่ถ้วยนะ
ใส่ถ้วยก็ได้ค่ะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ นี่นะ ลุงขายมา 40 ปีแล้วพี่น้อง เราจะไปชิมเบิ่งนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องไปตลาดกันนะ นี่นะพี่น้อง หมึกนะ น้องทูนซื้อมา 40 บาทตัวเดียวนะ ลองมาชิมเบิ่ง หมึกแห้ง ก็อร่อยดีนะ มีรสชาติ คนย่างไปย่างมาอยู่พี่น้อง กินเล่น โอ้โห เขาขายของแบบเต็มเลยเด้อพี่น้อง กระเป๋า จะเป็นร้านกระเป๋า จะเป็นร้านแก้วนะพี่น้อง แต่ว่าคนซื้อบ่ค่อยหลายนะพี่น้อง โอ้ ครก อยากได้ครกเด้ ครกแตกพี่น้อง ครกเฮ็ดกินแตกนะ เขาอัปเดตยังไง ชุดนอน เสื้อกันหนาวนะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วเด้อพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เข้าฤดูหนาวเป็นที่เรียบร้อยนะ เดือน 11 นะพี่น้อง เดือน 12 ฝั่งลาวเดือน 12 แล้ว คนก็บ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง บ่ค่อยคึกคักปานใดนะ นี่เนาะ นี่ก็คลองแสนแสบ ມາຮອດນີ້ ຢູ່ໆໄມກະດັບພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຕ້ອງມາໃຊ້ສຽງຄືເກົ່ານະ. ນ້ອງທູນພາພີ່ນ້ອງມາຊົມຕະຫຼາດລິມຄອງເດີມື້ນີ້ ມາອັບເດດສະຖານະການວ່າເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ມາເປັນເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ວ່າມີລູກຄ້າຫຼາຍບໍ່ ບໍ່ຄືຕອນນ້ອງທູນມາແລກໆເນາະ. ແຕ່ມາເຈີແລກໆ ຮູ້ສຶກວ່າລູກຄ້າຈະຫຼາຍກວ່ານີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໄປຕອນປະມານ 4 ໂມງນະພີ່ນ້ອງ 4 ໂມງ ລູກຄ້າກໍໜ້າຈະຍັງບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ ເພາະວ່າແຮງງານລາວ ພະມ້າ ກຳປູເຈຍເນາະ ເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ເລີກງານນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເລີກງານ 6 ໂມງເນາະ. ເຂົາກໍຂາຍກັບເຂົ້າ ຊື້ກັບເຂົ້າຕົງນີ້ໄປກິນທີ່ຫ້ອງນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍບາງຄົນກໍບໍ່ສະດວກໃນການເຮັດກິນເນາະ ຊື້ແບບທີ່ເຂົາເຮັດໃຫ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປກິນໃນຫ້ອງເລີຍເນາະ. ບາງຄົນກໍຊື້ເນື້ອສົດ ຜັກສົດໄປເຮັດກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍແລ້ວແຕ່ຄວາມສະດວກ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ແບບມັກເຮັດກັບເຂົ້ານັ້ນເອງນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເຮືອດ່ວນນະ ເຮືອດ່ວນຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວໄປປະຕູນ້ຳ ໄປວັດ ໄປໂບເບ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງທູນກໍຍັງບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອດອກເນາະ. นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นใหญ่นะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านน้ำเนาะ น้ำลำไยนะ นี่ก็จะเป็นร้านกล้วยทอด ของหวานทอดเนาะ หลายอย่างอยู่ นี่ก็จะเป็นร้านกับข้าวแกงนะ แกงแบบบ้านๆ เรานะ มีอ่อม เหมือนอ่อมเห็ดบ่ อ่อมหอยนะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่พี่น้อง หรือว่าแกงหอยนะ บ่เคยกินนะ เคยแต่ว่าลืมชื่อแล้วล่ะ มาอยู่ไทยດົນນະພີ່ນ້ອງ. นี่ก็ทอดปลานิลนะ นี่ก็ลูกชิ้นจัมโบ้นะ <laughs> พ่อค้าบอกว่าถ่ายพ่อค้าด้วยนะ ก็ถ่ายพ่อค้าไปด้วยนะ นี่ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะพี่น้อง นี่ไส้กรอกอีสานนะ น้องทูนก็ซื้อไปสี่ไม้นะ แล้วก็ส้มปลาอีกหนึ่งอันเนาะ ซื้อไส้กรอกอีสานมา มื้อนี้ก็ยังบ่ได้กินเด้อพี่น้อง แล้วก็ซื้อแหนมอีกอันหนึ่งเนาะ เป็นแหนมปลาบ่ ส้ม เอ้ย ส้มปลาพี่น้อง บ่ได้กินດົນแล้วก็ลืมชื่อแล้วพี่น้อง ให้แบงค์ 100 ไปนะ ให้แม่ค้าแบงค์ 100 ไป แม่ค้าบ่ได้ทอนเงินเนาะ มื้ออื่นว่าสิกลับไปเอาเงิน <laughs> หยอกๆ พี่น้อง ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านผัดไทยนะพี่น้อง ร้านผัดไทย แล้วก็ร้านซูชินะพี่น้อง แล้วก็จะมีสลัดสดนะ แล้วก็มีข้าวโพดนะ ข้าวโพดก็สดนะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นร้าน น้ำพริกนะ ร้านน้ำพริกนะ ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ มาบ่อยนะ ก็เลยรู้จัก <laughs> นี่ก็จะเป็นร้านเนื้อนะ
กำลังใส่เสียงฮอดร้านเนื้อสดพี่น้อง ร้านเนื้อสดกับไมค์กะดับอีกคือเก่านะ ตอนนี้บ่ต้องใส่ไมค์แล้วนะ ใส่อันนี้เว้าไปเลยนะพี่น้อง ใส่เสียงแบบบ่ต้องใส่ไมค์นะ บ่ฮู้สิดังหรือบ่นะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นร้านขายผักสดนั่นเองนะพี่น้อง มีทุกชนิดเลยนะ อยากได้ผักหยังก็เลือกซื้อเอานะ ร้านข้างหน้านี่ก็จะเป็นร้านชาโบราณนะคะ ขายมายาวนานแล้วนะคะ ขายมานานมากๆ ดูจากร้านแกแล้วนะ น้องทูนก็เคยซื้อกินอยู่ อร่อยอร่อยนะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นตึกหรือว่าคอนโดนั่นเองนะพี่น้อง สวยงามนะ สีฟ้าๆ นะ ก็จะมีเรือด่วนนะคะ วิ่งผ่านหน้าเราไปนะคะ ไปแล้ว นักท่องเที่ยวก็ไม่มีเลยนะพี่น้อง ข้างหน้านี่ก็จะเป็นท่าเรือนะ ท่าเรือก็มีเรืออีกลำมาแล้วพี่น้อง นักท่องเที่ยวแบบแน่นมากๆ ลำนี้ ไม่รู้มาจากไหนนะ น้องทูนว่าน่าจะมาจากตลาดน้ำนะ เอ้ย จะไม่ใช่ตลาดน้ำ ประตูน้ำพี่น้อง ประตูน้ำแล้วก็โบเบ้นะ บางทีก็เว้าผิดเว้าถูกนะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้อง FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศนะ เป็นกำลังใจให้น้องทูนแน่เด้อนะคะ ช่องน้อยๆ นี่นะ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะพี่น้องนะ ติชมได้นะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการรับชมและให้กำลังใจนะคะ บอกเลยว่านักท่องเที่ยวแน่นเลยลำนี้ แน่นจริงๆ นะคะ